ไปเบิ่งห้องแถวให้ป้าตุ้ยว่าเป็นตาทาสีบ่สิได้ทาสีห้องแถว เพราะว่า มีสี่สีเขาก็ฮอดห้องแถวแล้วเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคน ตอนนี้โบอิ้งกำลังสิออกไปห้องแถวเนาะสิไปเบิ่งห้องแถวให้ป้าตุ้ยว่าเป็นตาทาสีบ่เอ้าไปเบิ่งห้องแถวให้ป้าตุ้ยว่าเป็นตาทาสีบ่สิได้ทาสีห้องแถว เพราะว่าป้าตุ้ยหากันยกสูง ยกห้องแถวขึ้น แล้วก็ติดกะโหลใหม่นะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปเจอกันอยู่ห้องแถวไปเลยเกือบลืมนะอันได้เปลี่ยนทาง ได้เปลี่ยนทางไป เพราะว่าเขาเจ้าอันนั้นขุดห้องขุดห้องอยู่อันนั้นทางแปลงห้องได้มาห้องเนี่ยอันนี้มันดินตุลงน้ำท่วม เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอันทางนอกเขาเจ้าแปะไปฮอดไสละเดี๋ยวนี้เขาเจ้ากำลังขุดห้องฟากบ้านเขานี่โอ้เสียงเบรกมาอีกห้องหนึ่งน้ำท่วมได้เขาเจ้าขุดห้องขุดห้องให้เป็นคือแบบฟากกำนันนะนี่แถวโตโยต้าแถว เค พี ฝนตกฝนตกไปแว่นั่นซื้อน้ำห้าไปเดียวเสียงเบรกไอ้นี่ก็ได้พอแล้วพอแล้ว ตอนนี้เขาก็ฮอดห้องแถวแล้วเนาะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งทางในว่าเป็นตาทาสีบ่ ตัวนี้มันจะมีว่างอยู่สามห้อง อันนี้ห้องทำอิฐ ตัวใด ห้องที่สามนี่หวะ เปิดไฟแม่ เราก็บ่เปิดไฟ อันก็เปิด อันนี้หลังบ้าน มาเบิ่งสี มีสี่สี ตัวนี้ สีน้ำมัน สีน้ำมันไม่เอาตัวนี้ สีนี้ สีนี้ เดี๋ยวออกสีน้ำตาล ซื้อไปเท่าถัง ไปซื้อสีมา สิได้ทาสีใหม่ ไม่หยัง
เกียร์สาม
อนามัยใหญ่แมงมุมเนาะ อนามัยใหญ่แมงมุมออกก่อน สิทาห้องสามก่อนเพราะว่าห้องหนึ่งหันเบิ่งก่อนว่าสิทาสีส้มหรือว่าสีใส่สีใด เพราะว่ามันเปื้อนแต่ตีนนะ อันนี้แม่นทางในห้อง ในห้องก็สิทา ทาใหม่ ปูกะโหลใหม่นี่ มื้อนี้ให้มันแล้วห้องหนึ่งก่อน เจ้าหน่อยหัวหน้าใหญ่อะว่าโอ้บ่แล้ว หัวหน้าใหญ่ก็คืออัน ป้าตุ้ยหั่นแหละ ในห้อง ในห้องก็มีแอร์ห้องนี้ เกี่ยมทาสีห้องแถวเนาะ
ຮັບເໝົາຫ້ອງລະແສນ ຮັບເໝົາທາສີຫ້ອງລະແສນ
เกือบตาย
ຫ້ອງລະແສນກີບ
บ่พอเด้อพะโล ต้องได้ support อีกเด้อ
ເອົາແກັດໃຫຍ່ໄປແກັດ
นี่แหละ มันจะหมด เพื่อนไว้ อย่าแกะกันเด้อพี่น้องฟ้องไป
หารอบเดียวได้บ่
ได้ ห้องเดียวแหละ คันมันบ่เป็นการเนี่ยนะ
โอเคปี
บ่ได้ดอกรอบเดียวนะ เป็นการ มาแนวแนวละนั่นกล่องเลยนี่ ตกอยู่เก้าแสนปลายเก้าแสนเท่าใดนี่
เก้าแสนหกสิบพัน
เก้าแสนหกสิบพัน สิได้จากห้องเนี่ยนะ งามอยู่ได้สีนี้นะ แบบมันบ่แจ้งหลาย แล้วก็มันบ่มืดหลายมันเป็นครึ้มๆ เบิ่งคือสิบ่เปื้อนไว มีหน้าที่ยายยายแก๊ส อ๋อมันน้อยอยู่ได้ ไปได้ไปได้ ทาแถวนี้ไปก่อนเนาะ ทาเทอละแถว วันนี้น่าจะได้อยู่ห้องหนึ่ง พากระเป๋าไว้ คนอยู่หลังบ้าน กระเป๋าอยู่หน้าบ้านย้ามาเสีย งัดตะปูออก เอามาเศร้าบ่ต้อง ใช่ไหม ได้ ตัวนี้ทาฮอดทางหลังละ แต่ว่าหาก็ได้ ฝาเดียว เพราะว่าฝายาวเนี่ย ยาวไปฮอดทางหน้า หน้าบ้าน สิได้ทาอยู่สามห้อง ห้องบีน้อยสิทาบ่ ตะเวนสิตกดินละ ยังบ่ทันแล้วจ้า <laughs> อันนี้ลูกน้ำ ลูกน้ำถอยถอย ในเวลามันแห้งมันก็เป็นสีนี่ หืม ทาแล้ว สีกำลังแห้งตอนนี้ อันนี้สีทั้งล่างทาแล้วล่ะ สีกำลังแห้ง เดี๋ยวบางเทื่อสิได้เก็บรายละเอียดตัวเทิง แล้วก็ทาสีกันเปื้อนทั้งลุ่ม สีน้ำตาล น้ำตาลแก่ ทาสีอยู่เนี่ยมีลูกค้ามาถามสองคนละ แล้วก็ให้โทรหาป้าตุ้ยแหละเรื่องราคา ใกล้ละใกล้จะละใกล้จะแล้ว <laughs> อีกชั่วโมงหนึ่งใกล้จะแล้ว ยังเหลือแต่ห้องห้องนอนกับฝาอีกสองฝาตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็ห้องนอน แสงก็ใกล้สิเบิดละเก็บสีเก็บสีข้างๆแสงมันใกล้เบิดละทาในห้องต่อแล้วเบิดละมีแต่ทามันแห้งอันมันเป็นการๆค่ะมันกำลังแห้งค่ะสีมันบ่ได้การเลยมันมันแห้งแล้วมันก็ไหนเรียบเนียนคือตัวข้างหน้านี่อันนี้ก็ยังบ่แห้งตัวนี้นี่เด้ตัวนี้แห้งแล้วเนี่ยอันนี้กำลังแห้งเวลามันเปียกมันจะเป็นสีมันมืดออกบัดมันแห้งแล้วมันก็แจ้งนี่ทาทางในทาทางในแล้วก็สีหยุดก่อนว่ะไอ้ลิงหยุดก่อนมื้ออื่นมื้ออื่นหรือมื้อใดอันจึงสิมาทากันเปื้อนบัดนะบ่มีขั้นใดอะเก็บอันขอบทางเทิงมื้อหน้าบ่อิงสิมาเอฟอัปเดตใหม่เด้อวันนี้แสงใกล้สิเบิดละโทรศัพท์บ่ได้เอามาเอาแต่กล้องมาอ่าคลิปนี้โบอิงก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายทาสีต่อ